3 สารอันตรายในแชมพูที่ควรรู้ค่ะ อันแรก SLS Sodium Lauryl Sulfate อันที่ 2 ซิลิโคน อันที่ 3 พาราเบน SLS ทำหน้าที่เป็นสารชะล้างนะคะทำให้เกิดฟองช่วยชะล้างสิ่งสกปรก แต่ข้อเสียของเขาคือเขาทำให้เกิดการระคายเคืองต่อเยื่อบุตาแล้วก็ผิวหนังได้ทำให้ผิวแห้งกร้าน แล้วก็แพ้ง่ายค่ะทำให้เกิดสิวและผดผื่นคัน และที่สำคัญนะคะ ถ้าสะสมเป็นระยะเวลานานจะทำให้ผมร่วงได้ ตัวต่อไปก็คือซิลิโคนนะคะ หน้าที่ของเขาคือเคลือบเส้นผมให้นุ่มลื่นค่ะ เป็นเหมือนฟิล์มพลาสติกที่เคลือบเส้นผมแต่หน้าที่ของเขาก็คือแค่เคลือบเส้นผมให้มันนุ่มลื่นจริงๆค่ะ แต่เขาเป็นอันตรายต่อผิวหนังค่ะ บริเวณที่โดนซิลิโคนจะทำให้เกิดการอักเสบและเป็นสิว รวมถึงเส้นผมก็จะทำให้ร่วงและอุดตัน ส่วนตัวที่ 3 ก็คือพาราเบนค่ะ หน้าที่ของพาราเบนคือเป็นสารกันเสียนะคะ คือทำหน้าที่ยืดอายุการใช้งานของผลิตภัณฑ์ให้ได้นานขึ้น มีราคาค่อนข้างถูก เลยเป็นที่นิยมในสมัยก่อนค่ะ เคยมีการตรวจพบสารนี้อยู่ในเซลล์ของมะเร็งด้วยค่ะ ณ ปัจจุบันนะคะ สหภาพยุโรปยกเลิกการใช้ตัวพาราเบนนี้เรียบร้อยแล้ว และนี่ก็คือ 3 สารที่เราควรเลี่ยงนะคะ ถ้าเราเจอในแชมพู แต่ว่าเราจะรู้ได้ยังไงว่าแต่ละตัวเขียนยังไงอยู่ข้างหลัง label แชมพู เดี๋ยวจะมีในคลิปหน้าๆนะคะ จะมาบอกว่าวิธีการดูดูยังไงค่ะ